ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักกันทุกคนนะครับก็ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแอป Yougov นะครับแอปหาเงินเข้า PayPal นะครับครั้งละ 500 บาทนะครับแอปนี้ผมก็ได้ทำการถอนไปแล้วก็ รีวิวไปหลายคลิปมากนะครับเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้หรือว่าจะกดไปที่ตัว i ก็ได้นะครับโอเค ล่าสุดที่ผมได้ถอนไปก็คือวันที่ 13 เดือน 10 ที่ผ่านมานะครับก็คือ10 วันที่แล้วนะครับ10 11 วันที่แล้วนะ แอปนี้นะครับปกติเงินจะเข้าภายใน 30 วันนะแต่ว่าที่ผมถอนไปก็คือเงินเข้าภายใน 10 วันนะครับก็แอปนี้ผมไม่รู้ทำไมนะครับหลังจากที่เกิดโควิดมาแล้วก็แอปได้ทำการแก้ไขในการเงินเข้าช้าอะไรแบบนี้นะครับเงินที่ได้มาก็คือจะได้เร็วขึ้นนะครับได้ไวขึ้นนะก็ เร็วมากเลยนะครับปกติ 30 วันเงินถึงจะเข้านะครับบางทีก็ 2 เดือนเลยนะครับเงินถึงจะเข้านะแต่ ล่าสุดตอนนี้นะครับเงินเข้าไม่เกิน 15 วันด้วยซ้ำนะครับ10 วันเงินเข้าแล้วนะครับบางคนอาจจะ 4-5 วันก็เข้าแล้วนะครับโอเควันนี้ว่าวันที่ผมได้รับเงินก็คือวันที่ 23 นะครับเดือนตุลานะครับจำนวนเงิน 550 บาทนะครับโอเค วิธีการทำหรือว่าวิธีการเล่นนะครับ ให้เพื่อนๆกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อทำการสมัครก่อนนะครับเมื่อเพื่อนๆกดลิงก์เข้ามานะครับมันก็จะมาหน้าเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆเลือกเลยนะครับว่าจะล็อกอินด้วย Facebook หรือว่าจะล็อกอินด้วยอีเมลนะครับถ้าทุกคนเพื่อนๆจะล็อกอินด้วย Facebook ก็กดตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้ก่อนนะครับในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็ กดที่ Facebook ตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าจะล็อกอินด้วยอีเมลนะครับให้เรากดมาที่ ตรงนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆใส่อีเมลแล้วก็ password รหัสผ่านตรงนี้นะครับแล้วก็กดติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ กดที่ ล็อกอินจอยตรงนี้นะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเมื่อเราทำการสมัครเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดแอปมาใช้นะครับเพราะว่าถ้าเราเล่นในแอปเนี่ยมันจะสะดวกแล้วก็ง่ายดีนะครับโอเคก็ไปดาวน์โหลดแอปให้มันเสร็จก่อนนะครับ โอเคแอปเนี่ยมันจะสามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับใครที่ใช้ iPhone ก็เล่นได้นะครับ Android ก็เล่นได้นะครับส่วนใครที่ใช้เป็น Desktop หรือว่า คอมพิวเตอร์เนี่ย ใครที่เล่นในคอมนะครับผมแนะนำให้เล่นในเว็บเลยก็ได้นะครับเพราะว่าในแอปเนี่ยมันโหลดไม่ได้ใช่ไหมก็คือให้เล่นในเว็บไซต์เลยนะครับโอเคหลังจากที่เราใครที่ใช้มือถือนะครับดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วสมัครเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับในแอปนะครับเมื่อเพื่อนเข้ามาในแอปมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีคะแนนบอกนะครับอันนี้เป็นคะแนนของผมนะครับคะแนนของผมตอนนี้มีอยู่600กว่าคะแนนนะครับ แล้วก็แบบสอบถามเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนนะครับ แบบสอบถามมันก็จะมีมันก็จะอยู่ตรงหน้าหลักตรงนี้เลยนะครับ ถ้ามันมีนะ มันก็จะแจ้งเตือนมาในอีเมลด้วยนะครับ ก็ให้ไปเช็คในอีเมลนะครับ แล้วก็มาทำในแอป หรือว่าในเว็บก็ได้นะครับ แบบสอบถามนะ ก็แบบสอบถามเนี่ยมันจะมีคะแนนให้ก็คือตั้งแต่1 คะแนนถึง 500 คะแนนเลยนะครับ ที่ผมเคยเจอก็คือเคยเจอบ่อยที่สุดก็คือ 150 คะแนนนะครับ มันจะมาบ่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูประวัติตรงนี้นะครับ ก็ประวัติที่ผมได้ทำแบบสอบถามไปนะครับ แอปนี้เนี่ยแบบสอบถามมันไม่ค่อยมาสักเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันแบบสอบถามเนี่ยไม่ค่อยมานะครับ จะมาบางทีก็เดือนละ 2 ครั้งนะครับ เดือนละ 2 ครั้งเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับสำหรับแอปนี้นะ โอเค ก็ผมได้ถอนไปก็คืออันนี้เลยนะครับ ล่าสุดเลยที่ผมได้ถอนไป5,000 คะแนนจะได้อยู่ที่ 500 บาทนะครับ โอเค ก็แอปนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่เล่นทำแบบสอบถามนะครับสะสมคะแนน แล้วก็เมื่อครบ 5,000 คะแนนนะครับ ก็สามารถแลกได้เลยนะ โอเค เราก็สามารถเติมเข้ามือถือได้ด้วยนะครับ ใครอยากเติมเข้ามือถือก็ได้นะครับ ตรงนี้ จะใช้อยู่ที่ 5,000 คะแนนเช่นกันนะครับ จะได้อยู่ที่ 500 บาทเข้ามือถือนะ สามารถเติมได้ทุกระบบเลยนะครับ ผมน่าจะทุกระบบเลยนะ โอเค บริจาคก็ได้นะครับ แลกเข้า PayPal ก็ตรงนี้เลยนะครับ 5,000 คะแนนเช่นกันนะครับ 5,000 คะแนนหมดเลยนะครับ ยกเว้นอันนี้เลยนะครับ เป็นบัตรของ Air Asia นะครับ อันนี้เป็นคะแนนสะสม ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของการแลกของรางวัลเนี่ยก็ไปดูคลิปที่ผมได้ทำไปได้นะครับ ทั้งหมดที่ผมได้ถอนไปก็คือ 4 ครั้งนะครับ 4 ครั้งเลยนะครับ จะได้ครั้งละ 500 บาทนะครับ ก็จะมีมันจะขึ้นอยู่กับค่าเงินด้วยนะครับ ถ้าค่าเงินขึ้นเนี่ยมันก็จะได้ 550 กว่านะครับ แต่ถ้าค่าเงินตกมันก็จะได้ 520 กว่า อาจจะไม่ถึง 550 นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ง่ายๆนะครับ ก็คือเพื่อนๆก็แค่ดาวน์โหลดแอป หรือว่าสมัครกับเว็บนี้นะครับ แล้วก็ทำแบบสอบถามเพื่อสะสมคะแนนนะครับ เมื่อครบ 5,000 คะแนนก็สามารถแลกหรือว่าถอนเข้า PayPal ได้นะครับ โอเค เงินใน PayPal เนี่ยเราก็สามารถถอนเข้าธนาคารอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ใครที่อยากเล่นเว็บนี้หรือว่าแอปนี้เนี่ยสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลด กดลิงก์สมัครนะครับ กดลิงก์สมัครใต้คลิปผมได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเค ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ